สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักตกปลาทุกคนครับ คลิปนี้เปิดกันด้วยฉากจบครับ ฉากจบที่แสนอร่อยอร่อย ฉากจบที่แสนจะ happy ending หลังจากที่พวกเรานั้นไปปักเบ็ดกันมาฮะ มื้ออร่อยนี้ครับประกอบไปด้วยต้มปลาช่อนครับปลาดุกไซส์ big ๆครับ เผาเกลือฮะ มีหมกปลา น้ำพริกถ้วยแซบครับ กับกระถินริมรั้วฮะ แต่กว่าที่พวกเรานั้น จะได้ฉากเด็ดๆ ฉากอร่อยอร่อยนี่มา ไปดูกันฮะ ว่าพวกเราทำอะไรกันมาบ้าง หลังจากประมาณชั่วโมงกว่าๆผ่านไปฮะ ไปดูเบ็ดกันดีกว่าว่าจะโดนอะไรบ้างฮะ ว้ายตายแล้วครับ เบาวิวเบาวิวว้ายไม่มีครับโบบีครับโบบีไหนครับ โดนหรือเปล่า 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 ผิดหวังมาเยอะแล้ว โอ้ ได้ครับ ได้ครับ ได้มาตัวนึงครับโอ้ตัวแรกมาแล้วครับของช่างใหญ่ เปิดด้วยปลาขยงครับ คู่รักคู่แค้นครับ ปักมือนี่ปวดมากครับตัวนี้ อุ้ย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 
โอ้
อุ้ยช้อนช้อนช้อน ปลาคออุ้ย it's okay it's okay ครับ it's okay it's okay แต้มเบาๆแต้มไซส์นางๆครับตัวนี้ ได้กินอยู่ครับได้กินอยู่
นี่อยู่ ไอ้คันนี้ตึงเปี้ยไปเลย อะไรวะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
หาย
ไม่ใช่อยู่
ในตัวมัน โอ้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 
นี่เรื่องสายหย่อน
อ้าวมันไม่ฟาวครับไม่ฟาวไม่ฟาว เป็นไง
โอ้
โอ้ติดแต่นานเหรอเว้ย
ตายแล้ว ตายเลย
โอ้ไม่โดนครับไม่โดนโอ้มด มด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 
มันเกี่ยวถึงวะ
ไหนดูสิมีอะไรไหม มีอะไรไหม โอ้ปลาอะไร
โอ้โดนด้วย หมอ
อย่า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 ดุกดิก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 อย่า เบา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 อุ้ยอุ้ยสายสวยสายสวย เบามือครับเบามือเบามือเบามือ เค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 อุ้ย เคครับ โอ้แจ๋ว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  แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เอาลุด
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อยู่ <laughs> โอ้ย
งามใส่เลย
เกือบงามไส้ เอา โอ้โดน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  โดนตัวนี้โดนโดน ดัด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 เลย ทางนี้
อะไรวะดึง
โอ้โอ้ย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 ใหญ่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  ใหญ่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  โอ้ยอุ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 ้ยใหญ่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  รุดนะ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 มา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 ขึ้นฟังขึ้นฟัง โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ เอาละฮะทุกคนตอนนี้ กลับมาจากตกปลากันแล้วนะฮะ เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงที่ ไปตกปลากันนะ ฝนตกครับปล่อยๆเหมือนกันครับ ตอนนี้สบายตัวแล้วฮะ เตรียมก่อไฟครับ ทำมื้อเย็นกันครับ ทำมื้อแซ่บมื้อเย็นกันดีกว่า เมนูแรกครับ ต้มปลาช่อนครับ จัดไว้ครับพริก แสบๆครับแสบๆใส่เยอะๆไว้ก่อนครับเน้นแสบเน้นเผ็ดฮะ
เอา ทันรู้ก่อน
สวยไหม
ไม่เยอะพอแล้วป่ะ
แจ๋วเลย
ปักหมี่ ไว้เหนียวป่ะ ต้องคุมกัน ปวด ไข่
อือหือ
จะทามันไหม เลือดพอแล้ว โอ้ปวดแสบเลย นี่พอแล้วหรือเปล่า ตำบูด
อุ้ยจะได้กินนี่เนี่ย
ว่ามันห่อดีอยู่ไม่ไหม้หรอกข้างในมันเดี๋ยวปุ๊บกลมกล่อมพอดี
อาจจะกลมกล่อมพอดีครับ พี่ชายบอกว่าน่าจะกลมกล่อมพอดี แต่ว่าข้างนอกเนี่ย ดำปิดปีแล้วตอนนี้
สู้แล้วสู้แล้ว แกงหนุ่มแล้วมั้ง ร้อน อาหารชั้นฟ้า หากินไม่ได้แล้วคือไม่หาก็ไม่ได้กิน
แม่นเลยซุกไหมชา
สุกสุกสุก เอาชิมดู ชิมดู
โอ้
น้ำพริกอยู่ดิ
ในตัวใหญ่เลยนี่
โอ้ย
ลองดูชาแก๊สมันอร่อยอยู่แล้วยิง แมงมือไม่ต้องสนใจหนำแมงแมงแมง
อือหือ เป็นยังไง very very good
เดี๋ยวครับ โอ้ไข่
ให้ดู โอ้โห เหมือนใครจะว่าไงไปท้องยังใหญ่ไป
โอ้ลอยหน่อยไม่ถึง
โอ้ กินไม่ได้ตรงนี้มันเย็นมันเย็น
มันเย็น <laughs> มันเย็นเฉย
ขาดเขาเนาะนี่
นอนไม่ติดแล้วครับ
ขาดที่นอน
นอนนี่ดิ ไม่บ้านไม่ให้เขาบ้านเหรอเขาให้นอนนี่
อืม
ทำไง
ติดมันกลางนอนได้
ลำบากแล้วเรา
หอมอ่ะมันหอม อร่อยนะหอมมันหอมใบกะเพราอ่ะ
พูด
ไปหน่อย
ไม่ผิดหรอก
บางสนุก
นี่